สวัสดีครับ เราจะพาทุกคนไปดูบ้านที่ติดตั้งหลังคา APVC ในเดือนสิงหาคมกันครับ หลังแรกจะอยู่ที่รามคำแหง ลูกค้าใช้แผ่นเราติดตั้งโรงรถส่วนหน้าบ้านเสร็จไปแล้วนะครับ ลูกค้าชอบมากตรงที่หน้าบ้านเย็นขึ้น ฝนตกเสียงก็เงียบครับ เลยสั่งแผ่นเราเพิ่ม เพื่อต่อเติมส่วนหลังคาห้องด้านบนชั้นสองของบ้าน ลูกค้าก็มีสั่งอุปกรณ์กันน้ำรั่วต่างๆ ของเราเพิ่มด้วยนะครับ อันนี้ตำบลสำโรงเหนือ หลังคาส่วนที่ต่อเติมติดกับตัวตึกจะเป็นหลังคาทรงเพิงหมาแหงน แปสีขาวจะกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยเซนติเมตรครับ อันเก่าเป็นกระเบื้อง เริ่มเสื่อมสภาพกำลังทยอยรื้อถอนออกครับ ส่วนบ้านในโครงการหมู่บ้านที่ถนนแจ้งวัฒนะ ลูกค้าใช้หลังคา APVC ทำหลังคาด้านหลังบ้านและข้างบ้าน มีการใช้แผ่นใสขุ่นร่วมด้วยก็ยิ่งดีครับ เพราะจะทำให้แสงผ่านเข้ามาในตัวบ้าน บ้านจะโปร่งแสงมากขึ้น ต่อไปเราจะพาไปดูบ้านที่ตำบลเทพารักษ์กันครับ ที่นี่จะมีการออกแบบกันสาดปูนปิดทึบ จึงจะมีการเว้นทำแปใส่แผ่นใสขุ่นของเราระหว่างช่องปูน เพื่อให้หน้าบ้านสว่างขึ้น ดีไซน์ตรงนี้ไม่ต้องกลัวน้ำรั่วครับ
เพราะเรามีพวกอุปกรณ์ครอบปิดรอยต่อต่างต่างด้วย
ใครสนใจสามารถทักสอบถามได้นะครับ เรามาดูหลังคาสีเขียวกันบ้างดีกว่า หลังคาตัวนี้จะเป็นที่นิยมมากทั้งในงานบ้านและงานโรงงาน ที่นี่เป็นร้านอาหารที่เน้นการตกแต่งที่ดูเป็นธรรมชาติ ส่วนใหญ่จึงจะเลือกสีเขียวเพื่อให้สบายตามากกว่าครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบ้านที่ติดตั้งหลังคาสีเทากันครับ ทั้งลอนสูงและลอนต่ำ จะอยู่ที่รามอินทรา กรุงเทพกรีฑา และรามคำแหง ทั้งสามหลังนี้ใช้หลังคา APVC เพื่อทำกันสาดรอบบ้าน ซึ่งจะช่วยกันร้อนได้ดีมาก ฝนตกเสียงก็เบา หลังคาเราติดตั้งครั้งเดียวมีอายุการใช้งานอยู่ได้เป็นสิบปีครับ ใครสนใจใกล้ไกลเราสามารถไปส่งให้ได้ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน หลังคาเย็น เงียบ ไร้สนิม ไว้ใจหลังคา APVC ตราเบเซอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ